ไปไหนอะ หาไหน นายว่าเห็นไหมเนี่ย นายว่าเห็นนายไหม ฉลาดจัง ดูดิวิธีการตั้งกล้องอ่ะ นายไม่ได้กินข้าวอ่ะ ฉลาดพอกินลงตรง นายดูดิวิธีการถ่ายอ่ะ เหน็บไว้ ไม่ใช่ บวบงอกเพียบเลยตอนแรกว่าจะย้ายไปปลูกตรงอื่น บวบ งอกเพียบเลยตอนแรกว่าจะย้ายไปปลูกที่อื่น ตอนนี้ก็ไม่ต้องย้ายแล้วทำค้างตรงนี้ สวยดีนะ บวบกับแตงรู้สึกว่าหวานพร้อมกันน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ทำค้าง ให้สวยๆ เอาตะกร้า เหลืออยู่ไม่กี่ต้น น่าจะย้ายไปหมดเลย โอ้อันนี้ จะรอดไหม ไม่รู้รอดหรือเปล่าใส่ไป บังกล้อง โอเค อันนี้เรามีของมาด้วยนะ มาใช้ ปุ๊บ อันนี้ต่อสายเรียบร้อยแล้ว อันนี้เอาไว้ดูดน้ำ ส่วนอันนี้ อันนี้คือเราใส่มานะ ตอนแรกตอนเชื่อมอะ เราต้องเอาท่อใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ผลักเข้าไปใช่ไหม แล้วก็อันนี้สวมเข้ามาจากข้างล่าง หรือจากตรงนี้ก็ได้ก่อน ก่อนเสียบ แล้วเราก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็อันนี้ก็คือดึงลง แล้วก็เสียบ อันนี้ได้เลยนะ โอเค มันก็จะแน่นนะทุกคน อันนี้ แล้วก็ จะต่อกับอันนี้ หัว เสียบเข้าไป แล้วก็หมุน ต้องให้ตรงนะ ร้อนมาก ก็จะเป็นแบบนี้ กับแบบนี้ แล้วก็ส่วนตรงเนี้ย ทางร้านอ่ะจะมีหัวนี้ไม้สองอันนะ เป็นแบบ ฉีดแบบออกแบบฝอย แบบว่าออกแบบนี้ มันจะเป็นแบน แล้วก็อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นรูกลมๆเอาไว้เหมือนอัดฉีดรถอะไรแบบเนี้ย สองอัน แล้วก็ดึงอันนี้ลง แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็มันก็จะแบบเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะทุกคน เราก็เสียบแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เราก็ต้องใส่เข้าไปตรงนี้ แบบนี้ แต่ถ้าอยากถอดออกเราก็ ดึงแล้วก็ถอดออกแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็ใส่เข้ามาแบบนี้ อันนี้เราต้องหย่อนสายลงไปในน้ำนะทุกคน มันก็ถึงหน้าแล้วว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ตักน้ำแล้วก็ เด็กตัวไม่สบาย มันไม่ซ้อมอ่ะ ต้องดูดน้ำเข้าสายสักพักหนึ่งอ่ะ นานเกิน จะเป็นเพราะมันไม่จม มันลอยน้ำอ่ะนะ เหมือนตอนใส่ในห้องน้ำอ่ะเราเห็นมันจมน้ำนะ ตอนที่ตาลเอาไปใช้อ่ะได้ชาร์จไหม
เราชาร์จ
อ่า
มันเอามาตั้ง เราก็เอาไปชาร์จ
ฮะ ฮะ
มันตั้งแล้วเราเอาไปชาร์จ
อ่าอ่า
ถ้าเปิดเครื่องนี้อย่าคุยกันเลยน่าจะคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวทะเลาะกัน
ฮะ อะไรนะ
ว่าถ้าเปิดเครื่องนี้อย่าคุยกันเลย
จูบดิ
เมื่อกี้ก็ขึ้นขึ้นบ้างแล้วไง เมื่อกี้ก็ขึ้นขึ้นนิดนึง
ฮะ โอ้ อืม มันเหมือนเครื่องไอ้น้ำมากเลยนะ
มันเหมือนเอาไว้จีบล้างรถมากกว่า ลาดำลาดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เราทดสอบเครื่องให้เขาดูเดี๋ยวเราจะไปตักเหมือนเดิม มันก็แบบได้น้ำเปียกเหมือนกันนะ
ฮะ
แต่ว่าก็คือแบบ ที่รถอะมันจะไม่ชุ่มเราต้องรดนานๆนายดูเดี๋ยว นาย stop แล้วก็ดูเวลาให้เราหน่อย สบายเลย
สบายเลยไม่ผอมเลยทีนี้ น้ำหวานเวลาสองแก้ว
มันไม่ต้องสูบไง
จากที่เออจะผอมสักหน่อย
โถเฮียเกินไป
กลายเป็นแบบเออ น้ำหวานวันสองแก้วเหมือนเดิมจ้ะ เพิ่มเติมคือ
ถึงไหมวะ ถึงถึงถึง เดี๋ยวยืนจากตรงเนี้ยแล้วก็เดินขึ้นไปฉีดข้างบนนะ
เอาเรื่องของเธอ
บอกให้ฟัง
อืมอย่าลืมฉีดตรงนี้ด้วยนะบวบอะบวบ
ไม่ต้องขนไกลแต่ว่าอาจจะต้องยกหน่อยอะไรเงี้ยได้ดีกว่าเดินเหนื่อย มากมายไก่กอง เพราะว่ามันอาจจะประหยัดน้ำขึ้นด้วยไง เพราะมันออกเป็นฝอย
ไฟคัดหม้อ อื้อหือแค่เริ่มต้นพึ่งก็มาแล้ว
เริ่มต้นก็จะมืดไงประเด็น
พึ่งอ่ะพึ่งอ่ะ ดีนะพึ่งตัวเล็ก น้ำอยู่ตรงนู้น ไปตรงนู้นไป
บินเข้ากล้องเลย จะเป็นดาราแล้ว รีวิวตอนไอ้นั่นเมื่อกี้ ตอนเอาใส่ใส่ปลั๊กใส่นู่นนี่นั่น
เห็นแล้ว
เออ เอาเออ เอากระป๋องอะ
วันนี้ไม่ค่อยมีหมากไปเก็บได้ไม่เท่าไหร่
เป็นฐานตั้ง ฐานรีวิว
ชาตอบ
เพราะว่านายน่าจะแบบออกไปอีกนะ นึกออกไหม
น่าเดี๋ยวเรามีอะไรจะบอก เดี๋ยวเรามีอะไรจะบอก
เรื่องอะไรไปขี้เหรอ
อืม
เรื่องอะไร สงสัยมีคนเฝ้า วิธีการรดน้ำ มิติใหม่
ที่เหนื่อยกว่าเดิม
มันดูเหมือนแบบชุ่มนะ แต่มันได้แค่ข้างบนไง
ก็ยังดีมันได้ทั้งหมดไง
ฮะ
ก็ยังดี
ไม่ไม่ได้บ่น
เหมือนปรับกระสุน <laughs> เดี๋ยวก็ไปตัดออกเรื่องเอ่อ
อยากรู้ว่าน้ำบัวมันจะแบบดูชุ่มขนาดไหน มันอาจจะดีกว่าเททิ้งมั้งไง นึกออกไหม
อืม
เพราะมันได้เป็นละอองน้ำล้วนๆ
หันมามองเราทำไม หันมามองเราทำไม
กลัวว่า จะเข้าหน้า
ไม่ต้องกลัวถ้าเข้าหน้าโวยวายไปนานแล้ว
แตงขึ้นค้างเลย
นี่ไง อ๋อ เขาบอกค้างแค่นี้ไม่พอนะ ต้องทำค้างสูงกว่านี้
แม่บอก
เราบอก น่าจะ ไปป้านีก็แม่ จำไม่ได้แล้วว่าใคร
ของแม่อยู่บนดินไม่เลย
เราบอกว่าเออเราทำกับไม้ตับอะนึกออกไหม
ของแม่อยู่บนดินไม่เลย ไอ้แตงเนี่ยเขาปลูกบนดินนะบางคนอ่ะ เขาไม่ได้แบบทำค้างอ่ะ
อืม ของแม่เมื่อรอบแล้วยังทำแบบให้เลื้อยไปเลย
ถ้าจะใช้ไม้ไม้ยางอ่ะสองสามกิ่ง
ให้เลื้อยดินน่ะ ไม่ใช่ ให้มันเลื้อยตามดินไปเลยไต่ตามดินน่ะ
จริง
เดี๋ยวเราค่อยไปบอกปิ๊วๆนวัตกรรมใหม่
เดี๋ยวผิวก็ไอ้นั่นอีกอ่ะ
ฮะ
ให้มันหายมันก็อะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องเหนื่อยมากอ่ะ
เออ
ของปิวก็เป็นนะ แต่ของปิวเพิ่งเป็น
มันก็อิจฉาตามๆกันอะ นานเหมือนกันนะบัวหนึ่งอะกว่าจะหมดดีเนาะ
ใช่แต่แบบกลัวว่าน้ำจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยถึงไง
ทีนี้ไม่ต้องเกี่ยวเราซื้อสายแล้วเนาะ <laughs> ทีนี้ไม่ต้องเกี่ยวเราซื้อสายแล้วใช่ไหม
เที่ยวนายซื้อสายอีกไงสายต่อให้ตั้งแต่ตรงนู้นมา
อืม รอเงินเดือนออกแล้วกัน
ฮะ
รอเงินเดือนออก
ว่าแล้วแหละคิดไว้แล้ว ทีนี้ก็ขอตังค์ได้แล้ว โดยไม่ต้องมีประโยชน์ไง ไปไร้สาระ
แต่ว่าตอนกินขนมเราสำคัญนะ ของเราอ่ะไม่ใช่ของนาย
ตอนกินขนมอาจจะยอมก็ได้นะขอตังค์ซื้อสายไม่ยอม
เออ
นี่ถ้ามาตอนเช้าได้ด้วยก็ดีนะ
เสียใจไม่ตื่น
ไม่ ถ้ามาแล้วก็อยู่ทั้งวันเลยไง ไม่กลับแล้ว
มาดูเก้าอี้ปิกนิกอยู่นะ
อะไรนะ
นั่งข้างล่างอะไรเงี้ย เก้าอี้ปิกนิก
จริง
เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้อะไรเงี้ยประมาณห้าร้อยห้าร้อยกับหกร้อย
โต๊ะเก้าอี้แล้วก็แบบเต็นท์กูยังคิดเลยจะเอาเต็นท์มาแบบไม่ได้นอนจริงอ่ะ
เออ
เอามาทำอ่ะมากางเพื่อรีวิวอ่ะ
เออ
เพราะเราไม่ได้ไปเที่ยวไง กูคิดแล้วมึงคิดเหมือนกันเหรอ
เอาแต่โต๊ะกับเก้าอี้ เอามาปิกนิกในนี้ แล้วแม่บอกเดี๋ยว
ได้แล้วก็ซื้อเตาแก๊สปิกนิกไง
เดี๋ยวเพื่อนก็เอาไปหรอก ไม่เอากลับบ้านเหรอ
เต็นท์ก็กลับบ้านไง
เออ
โต๊ะก็กลับบ้านทุกอย่างก็กลับบ้านได้ไง
ใช่ แต่เรามีรถเครื่องนะ
แต่ลำบากหน่อยนะ
ลำบากเกินไป ในนี้มันต้องแบบคนเข้าคนออกลำบากตาย
ฉีดปุ๊บเขียวปั๊บเลย ไอ้นั่นอยู่ไหนล่ะเอาใส่ข้าง
อะไรจ๊ะ ฐาน อุ้ยพึ่ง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 เป็นดาราเกาะกางเกงดาว
เราว่ามันหายนะที่เราฉีดฐานวันแรกอะ ไม่งั้นมันจะต้องแบบแย่กว่านี้ ไม่งั้นมันจะต้องไม่ไม่เติบโตอ่ะ
มันรีบ
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันตายอ่ะ ไอตัวที่เป็นลูกอ่ะ
อืม
มันคือจะเหี่ยวไปเลยมันจะฟอไป มันจะไม่เติบโตแบบนี้
อืม
แล้วว่าน้ำบัวหนึ่งสามแปลงนี้พอนะ
พอ
รู้สึกว่ามันชื้นแล้ว
เราบอกแม่เหมือนกันว่า เออ นี่นะ ของเราแถวกลางนะ แถวสุดท้ายของเปียวแถวแรกของดาวอะไรเงี้ย แม่บอก เออเนี่ย แตงถุงนึงมึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอลูก
ไม่ถึงล่างนะ
บอกพี่แดกได้คำเดียวว่า เออ คือว่า
ให้มันอิจฉากันไง
เออ
เราว่าแล้วเครื่องนี้ต้องเป็นเครื่องเหมือนเครื่องพ่นยาแน่ นึกออกไหม เพราะที่เราเข้าไปดูอะเห็นมันเป็นเครื่องพ่นยามันเยอะไง แต่มันก็ใช้รดน้ำได้นะ มันก็ได้สะดวกอยู่ไม่เปลืองน้ำ
มัน มันไม่ได้รด อ่า มันไม่ใช่คือ เอ่อ มันรดน้ำอยู่นะ
ใช่ตอนนี้เรารดน้ำอยู่ไง
เออ เยอะแยะเลย
ขอดูใกล้ๆหน่อย ไม่รู้ตายไหม โอ้ มันไม่มีไม่ติดอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันมันออกไปก่อนวันนี้ ถ้าเราฉีดแรงมันจะกระเด็น
เด่น
ลูกอ่ะ
เด่น
โอ้โห
เพราะว่าแบบมันช้ำแรง
ความแรงก็คล้ายๆนั่นอะ หัวสปริงเกอร์อะ
ฝนตกระยะประชิด นั่งรถเลยทีนี้
สบายเลย นี่มันร้อนนะ พักหน่อย
ร้อนสิ
แตงอะลูกนั้นอะสวยเลย แวววะ
ไม่ว่า
ช้ำเลย พอละ เฮ้ยเริ่มงอกแล้ว ตรงร่องของนายมันสวย ถ่ายร่องของนายด้วย
ถ่ายให้เห็นตาเดียวสามอันไปเลย
เนี่ยมามุมเนี่ยมันจะได้เห็นอันนั้นมุมตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นความสูง แล้วมุมเนี้ยมันจะเห็นว่าเออ คือแรกๆอ่ะมันจะตายวันตายพรุ่งเหมือนกันหมดเลยข้าวโพด